ขูดเส้นมะละกอเนาะจ้า สิตำส้มตำจ้า มื้อนี้ลูกอีสานสิตำส้มตำเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า มากินนำกันเด้อจ้า ส้มตำแล้วๆ เนาะจ้าเนาะ ส้มตำเผ็ดๆ จ้า แซ่บๆ เนาะจ้าเนาะ ผักก็มี ผักบุ้งเนาะจ้า ผักบุ้งจากสวนลูกอีสานเนี่ยล่ะจ้า ผักบุ้งจากสวน แล้วก็มีขนมจีนเนาะจ้า ถ้วยน้อยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ กล่องโฟม ถ้วยน้อยเนาะจ้าเนาะ ถ้วยน้อยๆ กินกับส้มตำเนาะจ้าเนาะ มาเด้อ มากินนำกันสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าเนาะ ส้มตำ ใส่ขนมจีนลงไปเนาะจ้าเนาะ ขนมจีน กินนำกันเด้อจ้า ขนมจีน ขออนุญาตใช้มือเนาะจ้ะเนาะ ผักกับผักจากสวนล่ะจ้า ปลูกเองกินเองจ้า ผักบุ้ง ผักบุ้งจากสวน ส้มตำก็กินกับขนมจีนเนาะจ้ะเนาะ กินกับขนมจีน แซ่บจ้ะแซ่บ มาเด้อจ้ะมาเด้อ ขออภัยเด้อจ้ะ ถ้ากินบ่สุภาพเนาะจ้ะเนาะ กินแบบง่ายๆบ้านๆเนาะจ้ะ เผ็ดเผ็ดจ้ะ แต่ก็แซ่บอยู่เนาะจ้ะเนาะ เผ็ดจ้ะ แต่ก็แซ่บ เพิ่นว่าถ้ากินส้มตำบ่เผ็ด มันสิบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ต้องกินแบบเผ็ดๆ ความแซ่บมันยังสิถึงนะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เผ็ดจ้า แต่ก็แซ่บคือว่าล่ะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย